สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่อง ทุกทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคือเก่ารับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ คลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วน้องชม ผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ผู้ใดได้โชคได้มาได้โชคได้ลาภยินดีนำหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะ สำหรับคนที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศคลิปนี้บ่ควรพลาดท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะเป็นสูตรของแม่ริมโขงนะคะ สูตรแม่ริมโขงเฮาเมื่อวานนี้ แต่ก็รั่วยกช่องอีกแล้วท่านผู้ชม บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังนะคะ เลขของ สูตรแม่ริมโขงเมื่อวานนี้แตกเทิงห้าน้อยแล้วก็แตกเทิงลาวพัฒนาเลยนะคะท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะ เข้าโตเน้นจังๆผู้ใดได้โชคได้หมานก็ส่งเสียงเข้ามาให้ยินดีนำแน่เด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้นะคะจะมาให้เบิ่งน้องชมเมื่อวานนี้ เลขเข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยน้องชม น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือสี่สามนะคะ สี่สามตัวนี้มาตัวเน้นตรงๆเลยน้องชม ปังอีหลีนะคะ สำหรับ เลขน้อยปกติน้องชมเมื่อวานนี้เลขที่ออกคือเจ็ดห้าสามกับเจ็ดเก้านะคะ เลขของ แม่ริมโขงเมื่อวานนี้เจ็ดเก้าแตกตรงๆบ่ได้กลับเลยท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะ ปังรัวสำหรับเลขสามตัวนะคะห้าน้อยปกติเกือบสามตัวแตกท่านผู้ชมที่จัดให้คือสี่เจ็ดห้านะคะเลขออกเจ็ดห้าสามนะคะท่านผู้ชมผิดแค่เลขสี่กับเลขสามนะคะสำหรับ เลขสามตัว รับทรัพย์กันไปรัวๆแล้วท่านผู้ชมพ่อมาฮอด ลาวพัฒนานะคะเลขสูตรแม่ริมโขงมาว่านี่ แตกโตเน้นจังๆอีกท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะเลขที่ออกคือแปดห้าเจ็ดนะคุณผู้ชม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวนี้เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เน้นให้เลยนะคุณผู้ชม ปังรัวเนาะคะ ปังเทิงลาวพัฒนาแล้วก็ปังเทิงห้าน้อยเนาะคะเมื่อวานนี้ รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วในงวดนี้ลุ้นแนวทางสูตรแม่ริมโขงต่อเลยคุณผู้ชมงวดนี้สูตรแม่ริมโขงได้จัดออกมา ให้พิจารณาแล้วน้องชม ในงวดนี้เป็นงวดวันพฤหัสบดี ที่สิบสี่น้องชม จัดออกมาให้ชุดเต็มได้พิจารณานะคุณผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นมือนี่มีหกกับเจ็ดนะคะ จับคู่ชุดเต็มให้แปดชุดแปดหาง มีหกเก้า หกห้า หกแปด หกสี่ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดแปดท่านผู้ชม งวดนี้จัดเนาะให้หน่อยๆเน้นๆแค่แปดชุดแปดหางเนาะคุณผู้ชม แล้วก็เน้นให้ห้าชุดห้าหางคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ โตเน้น คือหกเก้า หกห้า หกแปด หกสี่แล้วก็เจ็ดเก้าท่านผู้ชม ผู้ใดมัก สูตรแม่ริมโขงเลขสองโตกะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขสามโตมื้อนี้นะคะคัดให้สามชุดสามหางคือเก่า มีหกสี่หก เก้าแปดหกแล้วก็เจ็ดหกห้าน้ำชม นี่คือชุดสามโตนะคะชุดเต็มกับคัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกแล้วน้ำชม ผู้ใด ได้โชคไปแล้วหรือบอท่านได้สูตรหวยรายวันนะคะท่านผู้ชม พิจารณาเอานะคะมักชอบจังจัดนะคุณผู้ชมแนวทางก็คือแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สูตรแม่ริมโขงกะมาซาแหน่จักหน่อยนะคุณผู้ชมซากะท่านคือเก่านะคะแต่ว่าผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขูสุขคนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ